เรามาอยู่กับซองที่สามครับกับช่วง Should I open it? Yes, I think you should. Intro แต่ละรอบนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับ สุดยอดถึงความมืออาชีพนะครับ กล้องนี้ก็ไม่ใช่กล้องที่เขาตั้งกันปกติทั่วไปนะครับ จะเป็นการอัดคลิปแบบออร์แกนิกมากๆนิดนึงนะต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้ค่อยปรับปรุงกันไปนะครับใจเย็นๆนะครับทุกคน <laughs> โอเค มาดูมีอะไรบ้างอะ Stalwart Polo นะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะตัวนี้มีแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่มีนะ Magma Worm นะครับ Other Friendly Unit Enter Ready โอ้โห แต่แพงโคตรเลยนะครับ จ่าย แปด แพงมากๆ อ่ะ คลิปนี้เราจะมาลองรีวิวเอฟเฟกต์ด้วยนิดหน่อยนะครับ เพื่อแก้เบื่อนะครับ อ่ะ อันนี้บอกว่า Off of Regret Give a unit ลบหนึ่ง this turn to a minimum of one อ๋อ ลบหนึ่ง ถ้ามันหนึ่งอยู่แล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ จะไม่ลดเกินไปกว่านั้น อันนี้ไม่มีนะครับ อันใหญ่อันนี้ Defy Defy น่าจะได้ใช้เยอะนะครับ ใช้แก้เวทนะครับ จ่ายถูกมากด้วย แต่แก้เวทได้เฉพาะตัวที่ราคาสี่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Cannon Barrage อันนี้โคตรดีครับ ผมมีอยู่แล้วนะครับ นิดหน่อย แต่ว่ามีเยอะก็ดีนะครับ อันนี้ยิงหมูนะครับ สอง เป็น reaction ด้วยนะครับ ความเร็วสูงมากนะครับ เวทนี้ ต่อมา Mystic Polo นะครับ อะไรอ่ะ Vision when you play me look at the top of อ๋อ พอเล่นนะครับ เราสามารถดู top deck ตัวเองได้นะครับ เราจะเลือกที่จะ recycle กลับเข้าไปใน deck ก็ได้นะครับ ใบที่เราดู ต่อมา Force of the Future นะครับเอ่อ when you play this play a หนึ่ง recruit unit token at your base อ๋อ สายเรียกลูกนะครับ น่าจะเล่นใน deck กาเลนวะ อ๋อ เป็นเกียร์ด้วยนะครับ Kill this อ๋อ คุณสามารถที่จะฆ่าตัวนี้เพื่อที่จะ recycle การ์ดสี่ใบจากสุสานได้นะครับ อืม เอาไปเล่นกับสุสาน deck ที่เล่นกับสุสานนะครับ ต่อมา Void Seeker นะครับ อันนี้ยิงสี่ damage ใส่ unit ใน Battlefield นะครับ แล้วก็จั่วหนึ่ง จ่ายสาม โอ้ ไม่แย่นะครับ เป็น deck แดงนะครับ ต่อมา อ่า อันนี้ Discipline ครับ อันนี้ก็ดีนะ ผมมีอยู่นะครับ ได้ใช้ ได้ใช้ตลอดนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับ ออกมาเป็น Alda to Unity คุ้นๆ เหมือนเมื่อกี้ซองที่ผ่านมาเราได้ไปอันหนึ่งวะ When you hold here ถ้าคุณยึดตรงนี้ได้ คุณจะสามอ่าเล่น หนึ่ง recruit unit อ๋อ เรียกโทเค็นมา หนึ่ง ตัวที่ base เรานะครับ เป็นฐานเอาไว้ปั๊มลูกนะครับ ปั๊มปั๊มพลทหารไม่ใช่ปั๊มลูก <laughs> ฟังแปลกๆนะครับอ่ะ ต่อมา Adaptatron นะครับ เอ๊ะ นี่ฟอยล์หรือเปล่าวะ อันนี้ไม่ฟอยล์ มันสะท้อนแสงแปลกๆ เอ๊ะ เทียบปั๊บอ๋อ ไม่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  ถ้าฟอยล์ต้องอย่างนี้นะ อ่ะ spoil ไปซะละ อ่ะ Adaptatron นะครับ When I conquer you may kill a gear อ๋อ ถ้าตัวนี้ไป conquer battlefield ไหนได้ครับ จะสามารถทำลาย gear gear คือการ์ดใบก่อนหน้าเมื่อกี้ใบหนึ่งครับ ถ้าเราทำลายเกียร์ให้ buff ตัวเองขึ้นมาหนึ่งนะครับอ่าเอาไว้ทำลายเกียร์นะครับ ใช้แก้ทาง deck บาง deck ได้ดีมากเลย แล้วก็เมื่อกี้ที่เราแอบเห็นไปแล้วนะครับ Eva Achiever นี่นะครับ พอ Attack สามารถที่จะจ่าย mana สีฟ้า เพื่อที่จะเล่นการ์ด Hidden นะครับ หรือการ์ดกับดักในเกมอื่นนะครับ จากมือมาที่ที่นี่ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องจ่าย cost เลยนะครับ อู้ดีมากนะครับ เอ๊ะ ปกติถ้าเล่นเป็น Hidden อ๋อ มันจ่าย cost มันจ่าย power หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องนะครับ ช่วยแก้ได้ อุ้ยแบตจะหมด สักครู่นะครับ โอเค มาใบสุดท้ายหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนผมเห็น spoil อะไรบางอย่าง อ่ะดูอันนี้ก่อนนะครับ Albus Feroz อันนี้ไม่เคยเห็นเลย อาจจะไม่ค่อยมีราคาหรือเปล่า When you play me spend any number of buff for each buff spend channel one rune exhausted อ๋อ พอเล่นไปแล้ว ให้จ่าย buff เท่าไหร่ก็ได้ แต่ buff ที่จ่ายไปจะจั่วหนึ่ง rune แบบ exhaust นะครับ ก็คือจะจั่วตัว mana ขึ้นมาเป็นแบบ tap นะครับ เท่ากับจำนวน buff ที่เราจ่ายไปอ่าก็อาจจะเป็น combo บางอย่างนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็น deck ประเภทไหนครับ ผมยังไม่รู้นะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ แล้วก็นี่ผมเห็นแวบๆ มันเป็น rune แบบ full art นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะมีราคาอยู่นะ เฮ้ย ไม่เกลือเลยนะครับ สามซองที่เปิดมา so far นะครับ สุดยอด เย้เท่าไหร่ ใครรู้ราคานะครับ ช่วยบอกกันมาด้วยนะครับ